เออ เขาได้ก็เหมือนเราได้ พ่อแม่มีความสุขอ่ะ ไม่มี ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ในชีวิต ถ้านอกจากเราเห็นพ่อแม่เรามีความสุข เออ ยิ้มได้ เออ มีความสุขเนี่ย เราก็ภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจแล้ว เออ ไม่ใช่ว่าเห็นพ่อแม่เสียใจร้องไห้อย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ไง เออ ใช่ไหม มัน มันจะทำให้ทุกข์เข้าไปใหญ่อ่ะ อ่า ใช่ครับผมนะครับ เออ ก็นั่นแหละ มันก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ นะ ที่จะให้เขาได้เห็นความแตกต่างไง ตอนนี้ ตอนนี้ยิ่ง ยิ่งอยู่ ยิ่งเห็นความแตกต่าง ยิ่งมากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้นเลย แตกต่างเยอะ ทั้ง อ่า ภาค ภาคปฏิบัตินะครับ เอ่อ ทั้งจิตใจเอ่ย ทั้ง อ่า ความเป็นอยู่เอ่ยนะครับ แล้วก็ปฏิบัติต่อ อ่า บุปการียังไงยังไงเนี่ย มันจะเห็นกันตรงนี้แหละ เอฟ ซี นะ เห็นกันชัดเจน เอ่อ ตอนนี้เขาไม่เอาใครจริงๆ เด็ดขาดก็คือไม่เอาใคร เอาแต่นู่นเลย ต่างประเทศเลย <laughs> เออ เดี๋ยวค่อยดู สักวันหนึ่งเถอะ เอาจริงๆนะแอดว่านะ ก็จะกลายเป็นหมาหัวเน่านะ เอาจริงๆนะ เออ ถ้าทางนู้นหมดประโยชน์เมื่อไหร่ ถ้าคิดว่าเขาหมดประโยชน์ เขาก็ไม่มาแล้ว เขาไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีความผูกพันกันอยู่แล้วไง ใช่ครับผม คุณวันเพ็ญ อย่างนั้นเลยนะครับ ทำบุญเท่าไหร่ก็เท่ากับทำพ่อแม่หรอก อันนี้มันเรื่องจริง เออ ให้พ่อแม่มากเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้มาก ทวีคูณมากเท่านั้นน่ะ เออ เอาจริง ซื้อ อยากจะให้เขา อยากเขาอยากกินอะไรก็ซื้อให้เขากินเลย ใช่ไหม เขาอยากกินอะไรเราก็ให้เขากินได้เลย ตอนที่เขากินได้อะ เออ เขาอยากกินอะไรก็ซื้อให้ มันไม่เหลือบาปกว่าแรงแล้วก็ซื้อให้เขากินไปเลย นะ สักวันหนึ่งถ้าเขากินไม่ได้แล้วเนี่ย เอาของดีแค่ไหนมาให้เขา เขาก็กินไม่ได้หรอก ถูกไหม เขาก็กินไม่ได้ หรือจะไปเคาะฝาโลง หรือจะไปเคาะข้างโลง หรือจะไปเคาะไอ้อะที่โกรธอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้แล้ว มันจบแล้ว ถูกไหมล่ะ นี่แหละ ตอน ตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ย จะทำอะไรในคุณงามความดีให้รีบทำเลย เออ มันต้องทำเลยตอนนี้ เอาพูดได้ได้เลย ต้องรีบทำเลย เพราะว่าทำเท่าไหร่ก็ได้กับตัวเราเท่านั้นน่ะ อืม เนาะ อย่างนั้นใช่ไหมคุณดวงเดือน เออ สวัสดีครับคุณวันเพ็ญด้วยนะครับผม นี่แหละ เอฟ ซี นะ ตอนนี้จะมาจะมา จะมาอิจฉาเขาได้ยังไงตัวเองไม่ทำอ่ะ เอฟ ซี อะ เออตัวเองไม่ได้ทำให้กับเขาอ่ะถูกไหมล่ะ แล้วเวลาเห็นเขาทำอ่ะเวลาเห็นเขาทำความดีให้เห็นเขาทำดีให้เอ่อกับพ่อแม่เนี่ย จะไปอิจฉาเขาไม่ได้นะ เอฟ ซี นะใช่ไหม เอออิจฉาเขาไม่ได้เพราะว่า ใครอยากจะทำก็ทำนี่เขาไม่ได้ห้ามนี่เออไม่มีใครห้ามเนี่ยคุณคุณจะไปซื้ออะไรเขาเขาก็แล้วแต่แต่คุณก็ไม่ได้ทำ ให้เต็มที่ใช่ไหม ถูกต้องต้องอย่างนั้นแหละป้าจิ๊บนะครับ เออ ใช่ เราก็ต้องดูแลนะครับสวัสดีครับคุณ แม่น้อยเดนมาร์กนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม คือพูดง่ายๆว่ายามแกมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ให้แกไปตอนนี้ถูกไหมล่ะเออแกแก่แล้วแกอยากกินอะไรก็ซื้อมา ให้แกกินไปนะครับเอออยากจะกินอะไรก็ซื้อให้แกกินไป พอตอนถึงแกที่กินไม่ได้น่ะมันก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะ เอฟ ซี เออช่วยไม่ได้แล้ว เออเราจะให้ซื้ออะไรให้แกกินแกก็คงกินไม่ได้หรอก ถูกไหมในเมื่อยามแกป่วยแกเจ็บป่วยแกก็กินอะไรไม่ได้อยู่แล้วแต่ตอนนี้แกมีกำลังอยู่ก็ให้แกกินไปเออนะ เออมีเงินขาดเงินก็ให้แกเรื่อยๆ ยิ่งให้ยิ่งได้อะ เอฟ ซี นะครับ <laughs> นางบาปเลยนะเอาอย่างนั้นเลยล่ะคุณมิ เออ มันเห็นกันไงแล้วแล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้เวลาเขาทำให้กับตายายเนี่ยนะ เขาอาจอาจจะออกมาอิจฉานะครับออกมาแซะ ออกมาอิจฉานะครับนะ เออก็แปลกดีเหมือนกัน เอฟ ซี นะเออ ใช่ ไปแซะเขานะครับไปว่าแล้วก็ไปกล่าวหาเขาเออหาว่าเขาเข้าข้างกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะมันใช่เรื่องที่ไหน เอฟ ซี ลองคิดดูเออคิดว่ามันใช่ไหม แอดว่าไม่ไม่ถูกต้องนะ เออเขาจะเป็นยังไงอะไรยังไงเราก็ไม่ควรนะถูกไหมเราเป็นอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ควรจะไปว่าเอาพูดง่ายๆ เขาจะทำอะไรยังไงแต่เขาก็ไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุด้วยซ้ำไป อืม ได้ดูแม่ ซึ่งแม่ป่วย ติดเตียงนะ ที่เคยบอกมาแล้ว ส่วนแม่เสีย เกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ เออคือยามแกมีนะเห็นนะ เออยามแกมีกำลังแกยังสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเราก็อยากแกไปเที่ยวไหนแกก็ไปเนี่ยให้แกไปเถอะ เออ นั่นแหละเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว ใช่ไหมไม่ไม่ควรจะไม่ควรจะมาอิจฉาตาร้อนกันบอกตรงนะครับไม่ควรจะมาอิจฉาตาร้อนกันไม่ควรจะ อ่าแซะกันนะครับ เออใครทำคุณงามความดีก็ทำไปสิ อ่า ก็ดีไปไง ใช่ไหม อืมคุณวราพรนะครับสวัสดีครับผม ที่เสียใช่ไหมพ่อที่เสียอ๋อครับผมนะครับ ดูตอนนี้ว่าแปลก น่าจะแค่ทั้งสอง ใช่ เขาก็คือมีแต่มีแต่ทำคุณงามความดีเห็นไหม เออสมัยก่อนเคยตำหนิเขาโอ้ยไม่เคยให้เลยนู่นนี่นั่นมีแต่แม่นอกไส้มามาเล่นงาน เออไม่เคยส่งเสียเงินแต่ปัจจุบันนี้เป็นไง ย้อนกลับมาหาลูกตัวเองเป็นไงไม่ให้เลยปัจจุบันนี้ไม่มีเลยมีแต่ทางนั้นนะให้อย่างเดียวเลยตอนนี้ไม่พูดอะไรเลยเรื่องนี้นะเงียบกริบเลยเงียบเก็บ <laughs> เออเงียบเก็บไม่พูดเลยปัจจุบันนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ให้แล้วไงเออ ใช่เขาไม่ได้ให้แล้วไงแต่ก่อนนี้โอ้ยตำหนิว่าเขาว่าโอ้โหไม่เคยให้เลยฝากหลานทิ้งไว้ให้ดูแล เออไม่ส่งเสียเงินมาให้มันก็พูดแต่เรื่องพวกนี้ ปัจจุบันนี้เป็นไง เออ เห็นไหม ปัจจุบันเป็นไงเงียบเก็บเออเขาให้ทุกวันให้ทุกครั้งที่เขามาทั้งเงินบ้างทั้งของกินมาโอ้จิปาถะนะไม่หวัดไม่ไหวแต่ก่อนก็แซะเขาซื้อไก่มาให้ก็ว่าเขานู่นนั่นไม่เคยนู่นนี่เดี๋ยวนี้เป็นไงเขาให้ถึงมือเลย ให้ถึงมือเลยเป็นไงเงียบเกรบ <laughs> คุณยายประพัฒน์นะครับสวัสดีครับผม สิริพรนะครับสวัสดีคุณเกษมด้วย ใช่ ได้ดิ้นได้ไหมหนึ่ง นี่ เอฟ ซี นะ คนเขาทำคุณงามความดีจะไปว่าเขาทำไมจะไปแซะเขาทำไมจะไปไอ้นั่นทำทำไม เออ ตัวเองทำไม่ได้ไง เออตัวเองไม่มีแล้วพูดง่ายๆไม่มีแล้ว นะ ใช่ไหมเรื่องไม่มีใครออกมาพูดแล้ว ไม่พูดสิคุณประสิทธิ์นะพูดไม่ได้ไง <laughs> เออเพราะว่ามันเข้าสู่ขบวนการตอนสุดท้ายไปแล้วไง เอฟ ซี เออตอนนี้เข้าสู่ขบวนการตอนสุดท้ายไปแล้ว เออตอนนี้นะ ขบวนการสุดท้ายแล้วอ่ะตอนนี้บอกตรงไอ้ ไอ้เรื่องสามเหลี่ยมทองคำอ่ะใครจะมาพูดอะไรอ่ะ ไม่พูดสิพูดก็เข้าตัวไงกล้าพูดเหรอ เงียบกิ๊บอย่างเดียวอ่ะ เออ ใช่ มันไม่ทำแต่กลับไปว่าเขาเน่ะนะเออ ว่าคนอื่นที่เขาทำดี ก็เป็นแบบนั้นไงเขาก็เป็นแบบนั้นไงนั่นน่ะสิ เออแต่ก่อนนี้โอ้โหตำหนิเขาตลอดว่าเขาตลอดว่าโอ้โหเนี่ยทิ้งเอาไว้ให้ตายายเลี้ยงนู่นนี่นั่นไม่ส่งเสียให้แกเลี้ยงโอ้โหว่า เดี๋ยวนี้เป็นไง เดี๋ยวนี้เขาให้คืนเป็นไง เออเขาให้ทุกครั้งให้ตลอดด้วยให้คืนตลอดแล้วยิ่งให้ยิ่งได้อะ เออยิ่งเขายิ่งให้เขาก็ยิ่งได้ เดี๋ยวก็ถูกหวยมั่งเดี๋ยวได้นู้นได้นี่เขาก็ได้ตลอดเดี๋ยวนี้เป็นไง ชีวิตต่างกันไหม เอฟ ซี แอดอยากจะถามว่าชีวิตเขาต่างกันไหมตอนนี้ต่างกันมาก ต่างกันเยอะเลย คนละเรื่องเลยความสุขเขาก็มี อ่า ลูกเลิกเขาก็ ดีหมดอ่ะเอาพูดง่ายๆอ่ะมีความสุขอ่ะ เจอหน้ากันทุกวันเห็นกันทุกวันครอบครัวสมบูรณ์เอาง่ายๆครอบครัวสมบูรณ์ แล้ว ย้อนกลับไปดูอีกฝั่งเป็นไงโอ้โหเป็นไง สแลกขาด <laughs> เออสแลกขาดเออตาม ตามแรงไอ้คำสาบานสแลกขาดไหมขาดเลย เออ โอ้ยนะครับคนละเรื่องเลย เอฟ ซี นะ ใช่ไหม เราลุงเขาทำงานกับป้า ใช่แกก็ส่งเงินมาให้แหละแอดก็รู้เขาก็พูดให้ฟังอยู่ เขาก็ส่งมาให้ส่งมาให้แหละแต่พวกนี้มันก็บิดเบือนไงบิดความเป็นจริงไง หาว่าเขาไม่ส่งมั่งขาดส่งมั่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออคือตัดไปเลยเรื่องสมัยอดีตนะตัดไปเลยเอาปัจจุบันเนี่ยสิเป็นไงอย่าไปพูดอดีตเอาพูดปัจจุบันเนี่ยเป็นไง <laughs> เออ เห็นไหม เขาก็ชดเชยให้ไงชดเชยให้ทุกอย่างเลยเออยาวๆด้วย เออชดเชยให้ยาวๆด้วย ใช่นี่แหละคุณงามความดีไงเขาก็ถูกหวยถูกอะไรแล้วก็ให้ให้ให้คือยิ่งให้เขาก็ยิ่งได้คืนไงเออยิ่งให้เขาก็ยิ่งได้กลับคืนมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นน่ะปัจจุบันนี้เป็นอย่างนั้นนะ เห็นไหม นี่ เอฟ ซี นะครับคนเราทำคุณงามทำคุณงามความดีใช่ไหมทำทำคุณบุญคุณกับพ่อแม่เนี่ย ไม่ดีกว่าไป แอดว่าดีกว่าไปทำบุญที่อื่นอีกอ่ะพูดกันตามหลักแล้วกันดีกว่าไปทำบุญที่อื่น ถูกไหม เออทำกับพ่อแม่เนี่ยดีที่สุดแล้ว เพราะว่าหนึ่งแกเป็นผู้ให้กำเนิดเนี่ยโอ้โหพูดง่ายๆว่า บุญคุณเนี่ยชาตินี้ก็ใช้ไม่ได้อะใช้ไม่หมดอ่ะเพราะก็ทำให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์ไงถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราถูกไหม เออจะไปตำหนิจะไปว่าเขาหาว่า เออเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ ครอบครัวนรกอย่างนี้โอ้โหมันหนักคำพูดนี้มันหนักเกินไปนะ เอฟ ซี นะหนักมาก ถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาเอาขี้เถ้ายัดปากไม่ดีนะฮะ ใช่เขาดูแลทั้งสองฝั่งแหละเออ มันก็ไปตำหนิเขานะครับคุณแม่ไก่เถื่อนนะครับสวัสดีครับผม หมอมินนะครับสวัสดีคุณ หลายๆท่านด้วยนะครับผม เอออย่างน้อยเด็ก คนแก่ก็จะมีรายได้ถูกต้องครับผมนี่แหละ เดี๋ยวคอยดูต่อไปแหละ ความดีตรงนี้นะ เอฟ ซี นะแอดบอกเลยว่าความดีตรงนี้อาจจะ อาจจะเป็นแลนด์มาร์คที่สองเกิดขึ้นอีกก็ได้เดี๋ยวค่อยดูต่อไปแล้วกันอีกคงอีกไม่นานมากเท่าไหร่หรอกแอดว่านะ เออ ยิ่งเรื่องราวนี้มันจบลงไปเลยเนี่ยมันก็ยิ่งจะเห็นอะไรดีขึ้นน่ะ เพราะว่าตอนนี้มันก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วตอนนี้ อืม ใช่ นั่นคือคุณงามความดีของเขาไง เออเขาจะโดนด่ายังไงเห็นไหมเขาบอกว่าคนเลว ชั่วคนเลวคนชั่วเนี่ย ก็ดูเอาเองนะคนเลวคนชั่วเขาทำแบบนั้นเหรอ <laughs> ฮะ เออคนเลวคนชั่วเขาทำกันอย่างนั้นใช่ไหม นั่นแหละที่มันพูดอ่ะเออเลวบ้างชั่วมันก็ว่าเห็นไหมล่ะ เออแล้วยังไง เอออายเขาไหมล่ะอายเขาสิ ต้องบอกว่าอายเขาสิ อย่างนั้นเขาเรียกว่าอายแล้ว ทำทำแบบเขาไม่ได้นะอย่าไปอิจฉาเขาเลยแอดว่านะเอาจริงนะ ปัจจุบันเนี้ยยิ่งห่างไกลกับความทำคุณงามความดีกับเขาเลยยิ่งห่างไกลเลยยิ่งถอยหลังลงคลองไปเลย เออ ใช่ นั่นแหละตามนั้นเลย เอาจริงๆตอนนี้นะไม่มีทางกลับไปได้เหมือนเดิมอีกแล้วแล้วก็ไปสร้างคุณงามความดีตรงนี้ก็ไม่ได้ด้วยไม่ได้แล้วจบแล้ว